รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยใสสวรรค์ อัศจรรย์ทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ
ดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ Infinity House ศาลายานะคะ ดิฉันชมามาจันรามตระกูลค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่โครงการธนาคารพุทธมาร์คส่องโลกนะคะ วันนี้เราก็ได้มาดูวิศวกรชาวจีน มาตรวจระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ให้เรานะคะ โดยทีมงานที่มาติดตั้งให้เราก็เป็นคุณปอนะคะ ซึ่งพระอาจารย์กำลังทำโครงการพลังงานสะอาด พลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์นะคะ อันนี้เราติดทั้งหมด 108 แผงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ 108 แผงเนี่ยเราใช้อินเวอร์เตอร์กี่ตัว
เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริด on off grid 8K
ค่ะ
6 ตัว
ค่ะ
อ่ะ ตัวเป็นตัวนี้จะเซตเป็นระบบไฟ 380 นะครับ
ค่ะ
เฟสหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 16K ใหญ่
ก็เลยมีวิศวกรชาวจีนเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ใช่
วิศวกรท่านจะไปตรวจให้ทุกโครงการเลย อย่างเงี้ยที่สั่งซื้อจากเราใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ จะไปตรวจทุกโครงการแล้วก็ทางเราก็จะมีสาขาอยู่ต่างประเทศอีก 5 สาขา เผื่ออนาคตเราจะขยายเป็นเฟสละ 3 เครื่อง
เสร็จแล้วจ้ะ
4 เครื่องก็ได้ เพราะตาม standard ของเขาเขาได้แค่เครื่องเดียวต่อหนึ่งเฟส
อืม
So how is everything today that you check? Is everything okay? And everything you need to fix?
90% okay 了。
โอเคแล้ว
<laughs> 90% โอเคแล้ว
อ๋อค่ะ
Yeah. Some detail need to check and confirm everything okay.
อ๋อเดี๋ยว detail นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะเช็คแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้ง
Yeah.
ให้
We need to check carefully.
ก็คือที่เห็น 12 ตัวเนี้ย
วิธีการเชื่อม
คือต่างคนต่างจ่ายไฟหรือว่าเขาลิงก์กันหมด
เขาต้องคุยกันครับ ต้องคุยกันต้องคุยกันหมดเลย ทั้ง 9 ตัว
คือสามารถที่จะขยายเฟสต่อไปได้อีก เพราะเรามีแผนโครงการที่จะเตรียมไปอีก
ได้ครับ
2 เฟส เฟสละ 108 แผง
ค่ะ Please tell us about the safety and everything.
Inverter warranty is 5 years. In 5 years, any problem can find our company to solve
อ๋อ
for free.
อินเวอร์เตอร์5 ปีรับประกันเลยเจอปัญหาอะไรแจ้งได้เลยจะมาให้
เขาก็ยินดีที่จะมาตรวจสอบให้เราได้ทุกเมื่อว่างั้นเถอะโอ้
ค่ะ
ทีนี้ต้องกลับไปถามพระอาจารย์แล้วค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์
ขณะนี้พระอาจารย์อยู่ที่ที่พักสงฆ์ Infinity House ศาลายา เมื่อแรกๆที่มา 4 ปีที่แล้ว ปี 2560 ก็ได้มาอยู่ที่นี่ เส้นทางที่เราเห็นข้างหน้าเนี้ย สมัยก่อนเป็นแนวของต้นไผ่ที่พระอาจารย์มาผูกเป แล้วก็ปฏิบัติธรรมในดงไผ่นี้ ชุมชนคลองโยงเนี่ยก็เป็นชุมชนอนุรักษ์ที่ก็จะอนุรักษ์พื้นที่เกษตรไว้
ค่ะ คงจะสงสัย เรามาดูโรงงานขนาดใหญ่ๆมาตั้งเนี่ยเป็นที่สถานที่นี้ได้ยังไง เราก็ มารู้จักกับเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ Infinity ศาลายาเฮาส์แห่งนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ชีมนเมื่อก่อนก็เป็นคุณสรัรัตน์ศรีลาเทพนะคะ คือเอาเป็นว่าตั้งแต่ปี 49 คือเป็นความฝันของเรานะที่อยากจะให้ผืนแผ่นดินตรงนี้เป็นที่พักของพระของชี ตามที่เราได้ตั้งใจมาตั้งนานแล้ว แล้ววันดีคืนดีคือพระอาจารย์และทีมงานเนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็เรียกกันว่าหลวงพี่นะคะ หลวงพี่และทีมงานก็ได้ปฏิบัติธรรม อยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 49 เรื่อยมาตลอดมาจนกระทั่งท่านเรียกว่าตรงนี้เป็นต้นวิชาของวิชาบารมีลิขิต แล้วก็ที่นี่ก็ได้เกิดเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปบวชที่โนนชัยงามเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานี่ก็
ที่ศรีสะเกษ
แล้วก็วันหนึ่งที่พระอาจารย์ก็ ให้พี่เอนะโทรมาถามว่า ถ้าพระอาจารย์จะมาทำโซลาร์เซลล์เนี่ยโอเคไหม คือตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่าโอเคค่ะ พร้อมทุกอย่าง แล้วตั้งแต่วันนั้นจนแบบนี้ก็คือประมาณ 1 เดือนกว่าๆ โครงการไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็เสร็จไปแล้ว 1 เฟส แล้วก็กำลังจะขึ้นเฟสที่ 2 ที่ 3 ก็มีธนาคารพุทธ พระอาจารย์ใช้คำว่า reborn โรงงานเก่าๆ เกือบจะร้างแล้วมาเป็นโซลาร์เซลล์ ซึ่งถ้าเราไม่เชื่อมั่นในวิชาบารมีลิขิต ไม่เชื่อมั่นในมรรคสองโลก ไม่เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ เราจะไม่กล้าทุ่มเท เพื่อให้ตรงนี้เป็นต้นของต้นวิชาบารมีลิขิต เป็นที่ที่พระอาจารย์จะได้ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่ท่านทำ ท่านทำได้สำเร็จ ตรงนี้เรากำลังรีบอร์นทุกอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมค่ะ พวกเราสนใจที่จะมาดูงานที่ Infinity ศาลายาก็สามารถจะเดินทางมาดูได้นะคะ ที่ บ้านเลขที่ 13 หมู่ 1 ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ
ใครอยากรื้อผังจนนะคะปลดหนี้สร้างผังรวย ให้ติดต่อเข้ามาที่แม่ชีมนเพื่อนำฝากปัจจัยไว้ที่ธนาคารพุทธมาร์คส่งโลกของเราได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น